อย่างนี้เหรอลูก ไม่ใช่นะ
ใช่ไหมใช่แบบนี้ไหมพี่พลอยใช่ไหมคะ พี่พลอยคะ พี่มากค่ะ
โอ้โห เน็ตมันช้าน่ะ เน็ตช้ามาก
อะไรลูก เขาไปเรียนหนังสือเหรอแม่ เขาไปเรียนหนังสือเหรอ
สวัสดีจ้า
พี่พลอยจ๋าแบ่งให้มันถูกกันนะ
เอาของตาเล่แป๊บหนึ่งเพราะว่า
มันมีอันเดียวอ่ะ มีเล่มเดียว
ต้อง แกต้องทำช่องใหม่แล้วทีนี้มันยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเข้าเกณฑ์อะไรสักอย่างเลยก็เลยบอก
อาเขียนคู่กันไหม ของโลกของมัน ลูกอันนี้ของพี่เพชรค่ะ
โอเคมันมีเล่มเดียว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะคนละทางคนละทางหนูเอาทางนี้ต้องทางนี้ไง
กระต่าย โอเคเอาพี่พลอยวาดเอาพี่เพชรวาดโอ้โหวาดรูปสวยมากเลยค่ะดูสิคะโอ้ยลูกกระตาค่ะอันนี้ทำไมไม่มีปากอ่ะพี่เพชรวาดปากสิพลอยวาดปากสิ
มันมีเล่มเดียว
โอ้ยหนูค่อยจับปากกาถูกแล้ว กอเอ๋ยกอ
ให้เพชรจับใหม่หน่อยเพชรจับเพชรจับเหมือนพี่อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ยทุกท่านนะคะ
มีลูกการ์ตูนด้วยเนี่ย
สวัสดีแฟนคลับของตาเล่ใจเกินแสนนะคะ
ของพี่พลอยก็มี ของพี่พลอยก็มีของน้องเพชรก็มี
ก่อนที่
ดูสิคะ
ช่องใหญ่เขาจะไลฟ์นะคะไลฟ์ 6:30เหรอคะ 6:30ใช่ไหมคะ
น่าจะเริ่ม6:30ค่ะไลฟ์ผมเปิด
ค่ะ
อ๋อ ค่ะโอ้โหพี่พลอยเก่งมากเลยค่ะดูสิคะโอ้โห พี่เพชรก็เก่งค่ะดูสิมีกระต่ายกี่ตัวคะเนี่ย โอ้ยอย่าเขียนค่ะเจ็บอมเพียง หายเลยค่ะ ว่าอย่าเขียนไปเลยยังมาลาเขียน
ขอบคุณค่ะคุณพันนีเจริญสุข ขอบคุณนภาพร
คะ
ขอบคุณค่ะยายสาครอยู่ภาคใต้นะคะเนี่ย
เลขออกอะไรคะ
ขอบคุณตามทุกไลฟ์เลยตามทุกช่องเลยขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามาดูน้องเพชรน้องพลอย
ไม่ฉีกค่ะ เอาหน้าต่อไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะได้ยังอ่ะขอบคุณค่ะเร็ว
ว้าวตอนนี้ได้ดาว50ดวงแล้วขอบคุณค่ะ
เพจที่พออะไรมาได้เลยนะ โอ้ยโอ้เขียนจับถูกแล้วลูกจับถูกแล้ว
ตาเล่ได้ดาวยายแตน เอาได้อยู่ได้200กว่าดวงอยู่
อ๋อของน้องเพชรเอาพี่พลอยเขียนอันนี้ค่ะ
เป็นแฟนคลับ
เอาพี่พลอยเขียนอันนี้ค่ะ
ยาเตะ อะไรนะคะอยู่แก้วตาขอบคุณคุณประเดชค่ะ
ซื้อถุงเท้าให้หน่อย
ฮะ
อะไรอ่ะ
ถุงเท้ามีไหมดำยาว
อัดตอนนี้ไลฟ์ของตาเล่อยู่นะตาเล่
หยุด
ลุงวิทย์อย่าพูดอย่าเบ้าพื้นคนนะ
นี่ค่ะ อ๋อ เบิ่งร้านเนี่ย ร้านที่เจ้าแม่เจ้าว่าแม่
ตาเล่มาสวัสดีแฟนคลับเจ้าแม่ เป็นกำลังใจก่อนที่ไลฟ์ช่องใหญ่เขาจะไลฟ์นี่ 6:30นี่
สวัสดีครับ ย่าไว้สวัสดีครับหนู
เหลือเวลาอีก10 นาทีนี่ตาเล่
ใช่ค่ะละเอียดผู้เปิดจะม่วงค่ะ
ทุ่มหนึ่งแล้วเริ่มแล้วสิใช่
สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้คุณยายและคุณตาขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะ สาเหตุที่ต้องทำช่องตาเล่ไว้สมมุติว่าเอาตาเล่ขึ้นรัวๆเลยเนาะ โอ้ช่วยเป็นกำลังใจให้เพื่อนเนี่ยค่ะ เพื่อนกำลังทำช่องใหม่ แต่ว่าไลฟ์สดไม่เป็นเพื่อนว่ะ ว้าว
คนมีหาง
ขอบคุณมาก
คนมีหาง
ขอบคุณค่ะ
เลือดอะไรข้างหลัง เอาทำไมเขียนขาตัวเองล่ะลูกมันลบไม่ออกนะ
ติดตามทุกช่องทาง อ๋อ คุณน
เอา
กน้อยเหรอคะ
เอา
คุณปูนัทยา
มากัน
ขอบคุณค่ะ
ไปพี่ เดี๋ยว
แต่
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับ
ตาเลอะนะ หนูเขียนกางเกงตาทำไมอะลูก
เรียบร้อยเลยคอย
ตาไปกินข้าวกับอะไรมา
ก๋วยเตี๋ยว
เนาะ
พัดไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บ
เอาสิ
ยอดเลยมา
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก็แซ่บ
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านนั้น อะไรนะขอนอะไรนะ
เอาจะไปเขียนมันล้างไม่ออกนะลูกนี่มันล้างไม่ออกนะเนี่ยมันล้างไม่ออกลบไม่ออกนะ อย่าไปเขียนเพชรอย่าไปเขียนเหมือนพี่มันลบไม่ออกเห็นไหมน่ะไม่ออกนะน่ะไม่ออกนะ เขียนตรงนี้ลูกเขียนตรงนี้
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ใครที่ตัดคลิปแต่ว่าเอาของเราไปลงแล้วก็ให้ดู
นั่นไงอีกเล่มหนึ่งไงอยู่เล่มหนึ่ง
ลงในแง่ดีไม่
ดีๆ
เอามา
เป็นไร
ลงในแง่ดีเนาะเราก็ไม่เป็นไรค่ะ
เขียนแล้ว
ไม่เป็นไร
เราก็ไม่ว่าอะไรตามสบายครับ
อ่า
เดี๋ยวป้าโทรบอกพี่มัดให้พี่มัดแวะซื้อมาให้อีกเล่มหนึ่ง พอได้ของเล่นมาอีกแล้วแม่จัน
อะไรคะ
พอได้แนวสไลด์กล้วยสไลด์เผือกสไลด์มัน
ยี่ใส่ล่ะ ไปว่าให้ ตี
จะมาเดี๋ยวอยู่หันสองเข่งคนได้หน่อยย่างจากไปจากมาโอ้ยน้ำใหม่ โอ้ยน้ำใหม่ กินยอดใหม่ยอดไหลไปไหนละล่ะเอ้ยช่วงนี้เฮา
เออ
ถูก
ผู้ใดเอามาให้
เอาอยู่ปลาไข่ห้องมันดี
โอ้
โอ้แนวสไลด์อันแนวสไลด์เนี่ย สั่งเอาในอัน
ตี
120 บาท
เนาะ คำอ่อย
มันไม่ออกมันไม่ออกนะ
เจ็บด้วยนะน่ะ